เอาละครับและตอนนี้นะครับรายการขอนอนด้วยคืนนะครับ Sleep with me please นะครับ เราก็ต้องเลือกคนที่เราสนิทชิดเชื้อนิดนึงฮะเพราะมันเป็นรายการที่ค่อนข้างละลาบละลวงนะฮะเป็นใครซะไม่ได้นะครับน้องรักที่ผมรู้จักกับเขามาตั้งแต่ป สี่ ป ห้า เริ่มเข้าวงการกับรายการสาระแนเป็นรายการแรกน้องแจ็คแฟนฉันครับวันนี้เราไปละลาบละลวงและก็นอนกับเขาทั้งคืนเพราะคือรายการขอนอนด้วยคืนครับเราเข้าไปเลยดีกว่า ถามอะไรหน่อยเด็กนี่เป็นถือว่าเป็นความลับแล้วกันนะฮะว่า
อะไรครับ
แจ็คแฟนฉันอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เคยพาผู้หญิงมาไหมครับ
ไม่เคยครับ
ถามจริง
ไม่เคยคนเดียวมาสองคนครับผม
มาสองคนขอบคุณมากครับพี่ ชื่ออะไรฮะเจมส์
เจมส์เรียงศักดิ์รอดสุขัง
กวนตีนมากเลยนะครับยามที่นี่ เออนี่เป็นเป็นระบบไฟฟ้าหรือมีคนชักลอกครับนี่ทำไมทำไมมัน มันกลัวเขย่าเขย่าวะปลอดภัยป่าวะ เราถอดรองเท้าเพราะว่าอาจจะโดนขโมยได้นะครับแจ็ค อ่า สวัสดีครับ
มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเอามาทำไมกลับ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 ไปจัดแม่งบอกมาทำเหี้ยอะไรนะครับมันหยาบคายกับพี่มันมากเออเขาเองแจ็คครับ
เอาพี่หอยเหรอ
พี่เองครับ
มาทำอะไรครับ <laughs> ขอโทษครับพี่ขอโทษต้องบอกกันเลยว่าเป็นเกียรติมากๆคือพอดีจะขายคอนโดพอดี
เอ้า คือรายการขายคอนโดจริงปะเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวพาชมวิวกันเลยว่ามีเหี้ยอะไรบ้าง
เอามาได้ครับ นี่ผมไม่เชื่อเลยนะครับว่าผมจะได้มานั่งกับเด็ก
ครับ
ขี้มูกโป่ง
เนนเนนเนน
ไม่ใช่สมัยที่มึง ยุคแรกๆเลยอ่ะ
ใช่พี่ตอนนั้นแบบโอ้โหตอนนั้น
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่หินกองสระบุรีที่พี่เอาทีมงานไปรับผมจำได้เลย
อ่า
สาระแนแคนดิดครับผมถ้าจำไม่ผิดเลยถ้าสาระแนเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นรายการแรกเลยที่เราได้มาออกรายการนั้น
อื ม เหรอ
ครับผมตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
ไม่เอาแล้วไอ้นี่มันดูเป็นเป็นเป็นทางการไปว่ะ
เออชื่อรายการที่อะไรนะ
จน ขอนอนขอนอนด้วยคืน
โอ้ย
คือคุณซื้อมาเท่าไหร่
สองล้านหนึ่ง
ผ่อนไปได้
โอ้ยอันนี้ความพิเศษเลยนะคือตอนนั้นเนี่ยดาวไปก่อนดาวประมาณแบบหลักแสนแล้วเราก็เหลือแบบโปะอะโปะประมาณเหลือครึ่งล้านอะไรเงี้ยเราก็เล่นหนังของแดนวรเวทให้เป็นพระเอกเราก็รับดิค่าตัวล้านหนึ่งฤดูที่ฉันเหงาไง
เออเออที่เป็นพระเอก
เออแล้วทุกคนดูแม่งเหงาทั้งโรงไม่มีใครดู
เออเออ
เฮียหนัง
รายได้รายได้ถล่มทลายพอๆกับรายจ่ายเลย
ป๊อปคอร์นแม่งเหลือบานเลย
จริงป่ะ
ในโรงหนังอ่ะ
นี่นี่สรุปแล้วผ่อนหมดแล้ว
ผ่อนหมดแล้วซื้อมาก็สองล้านหนึ่ง
สองล้านหนึ่งผ่อนหมด
ไปต่อเขาด้วยนะจริงๆมันสองล้านสี่อะไรเงี้ย
สองล้านสี่
ใช่เพราะว่ามันสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำเฮียเจ๋งวะล่ะ
เจ๋งดิ
เดี๋ยวพี่นอนห้องน้ำแล้วกัน
ได้ครับ <laughs> กูจะนั่งกับมึง
ไม่ใช่เลยพี่
เหรอเดี๋ยวคอนโดเดี๋ยวผมให้ขายเต็มที่เลยคุณมาอยู่ที่นี่ทุกวันป่ะ
เออ ก็มามาแล้วแต่
มานอนมานอนทุกวันป่ะ
ห้องมันแล้วแต่คนเช่านะเช่าค้างคืนก็มีนะคืนละพันห้าอย่างเงี้ย
นี่คุณปล่อยห้องนี้เช่าด้วยเหรอ
โธ่คุณหอยนี่เขาเพิ่งออกไปเนี่ยไอ้เหี้ยเตียงกูเปียกเลย
ชุบ <laughs> นี่คุณปล่อยเช่าด้วยคืนละเท่าไหร่
ใช่ พันห้าคา
ชั่วโมงเท่าไหร่
แล้วแต่เด็ก
แล้วเด็ก
จะบ้าอะไรดอก
มีดอกมีคนเช่าบ้างยัง
โอ้ยมีคนเช่าเยอะอย่างสมมุติว่าช่วงที่แบบพีคๆเลยนะมอเตอร์โชว์ไงแถวเมืองทองถ้าเมืองทองคืออะไร
เออ อ๋อมอเตอร์โชว์ทำไมทำไม
มอเตอร์โชว์ เนี่ยร่อนเนี่ยร่อนร่อนร่อน
เงี้ยเลย ไม่แล้วเขามาเช่าของคุณ
ไอสัตว์จากหมื่นห้ากูให้พันห้า พิตตี้มาเช่าแต่ผมไม่บอกแฟนผมนะ
พิตตี้พิตตี้มาเช่า แฟนคุณไม่รู้อยู่แล้ว
เออเราก็บอกว่า
น้องคูณน้องคูณ
ใช่น้องคุณก็ไม่รู้
น้องคูณรู้ว่าน้องคูณว่าเปล่า
ก็ว่าดิเฮียแล้วมันก็ตายเนี่ยแล้วก่อน ใจเย็นก่อน
เออเออไม่เป็นไรพิตตี้มาเช่าเคยมีแล้ว
เออนั้นเรื่องมานานแล้วเคยมีแล้วมาเช่าแบบว่าล่องลำไยออกเลยอะ
คือ ล่องลำไยออกโอ
ล่องลำไยออกเล้ยอะใหญ่มากอะ
ย ล่องลำไยเรคคอร์ดเลย
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยสงสารพวกเขาอะเขาทำงานเหนื่อยก็เลยรู้สึกว่า
โอ้เออ
เออเราควรแบบไอ้ไม่ต้องคิดเขาแพงมากอะไรเงี้ยก็เลยจ่ายเป็นแบบจ่ายเป็นน้ำจ่ายเป็นน้ำ
อื ม ใจเป็นน้ำน้ำแบบออร่า
ถ้าแตกเราจะให้
นั่นสินั่นสิก็ละมึงนี่เหี้ยจริง
<laughs> ว่าถูกแล้ว ผมทำรายการกับวูดดี้ผมครับครับอย่างเดียวเพราะผมพูดเพราะพูดหยาบไม่ได้โดนด่า
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยถ้าอยู่กับมึงกูพูดหยาบได้เลย
เงินให้ไหมเงิน
กูกลัวให้ให้
ให้ให้เยอะไหมเยอะไหม
ให้เยอะแยะ โอ้ไม่ให้เยอะใครอยู่กับมัน อุ้ย เน้น เพิ่งฝึกมา
ทำไมถึงเลือกวูดดี้
ชอบวูดดี้เพราะว่าหนึ่งคือแบบ รายการไม่มีแต่ของแจกอ่ะ เหี้ยบ้านกูของแจกเต็มไปหมดเลยไอ้สัตว์
จริงอ่ะ
แม่ย่าปู่ย่าตายายกูมีโทรศัพท์ไอ้เนี่ยไอ้สัตว์เป็นทีมงานไม่ไม่ปิดนาฬิกาด้วยนาฬิกาปลุกก็เนี่ย
ไม่เลย เออเป็นทีมงานวูดดี้ตบแล้วนะเนี่ย
ก่อนอื่นผมพูดก่อนว่ารายการตื่นมาคุยเนี่ยเป็นรายการที่หล่อเลี้ยงครอบครัวผมเลยก็ว่าได้นะ
คิดว่าต้องต้องอยู่กับที่นี่แน่นอน
ใช่ครับผมผมเป็นคนไม่มีเงินเยอะนะแต่เก็บพวกอสังหาเยอะ
อสังหาเป็นที่ที่ตัดเล็บอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วเอาไปแดกก่อนไอ้สัตว์
เล่นก่อน
อะไรเงี้ย
ซื้อบ้านให้แม่ยัง
ถือให้แม่แล้วพ่อก็
ที่ไหนสิงห์บุรี
ไม่ใช่สระบุรี
สระบุรี
สระบุรี
หลังละเท่าไหร่
ล้านกว่าบาท
ก็โอนะแถวนั้น
ล้านกว่าบาทเป็นเงินสดเลยเพราะว่าจริงแล้วเราเราเน้นให้แม่อยู่แบบมีความสุขอะไรเงี้ยครับผม
ที่นี่มีน้ำแบบเลี้ยงแขกอะไรไหม
อยู่น้ำเหรอโอ้โหยากเลย
เออ
ไป แดกเลยอันนี้แนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น
โอ้ยเอ้ยแม่ง
อะไร
บ้านมึงง่ายมาก
สบายสบาย
โอ้โหนี่กินน้ำกันอย่างนี้เลยเหมือนออนเซ็น
เอ้าปีกันไป
คุณบวชคุณได้อะไรมา
ผมได้เยอะเลย
ได้อะไรบ้าง
ได้กินมาม่ากับเจ้าว่าตอนได้กินมาม่ากับเจ้าว่าตอน
<laughs> เคยพาผู้หญิงมาที่นี่ไหม
อะไรนะ
เคยพาผู้หญิงมาที่นี่ไหม
รายการ เหี้ยไอ้สัตว์ใครกล้าบอกล่ะดาราพอท้องปุ๊บอะงานมันจะ
เออ
drop ลงกลัวตรงนั้น
ไอ้กุ๊บกิ๊บไม่เห็น กุ๊บกิ๊บแม่งงานเยอะมากเลยนะ
อีกุ๊กกิ๊บอันนั้นไม่ได้คน
ไม่ใช่คนทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นยกเว้นคนหนึ่งคือแบบ
มึงเก่งมากเลยนะอีนั่นอ่ะ
คือไอ้นั่นน่ะแม่งแบบเป็นเพื่อนผมที่แบบว่าโอ้โหผมนับถือมันเลยนะอันนี้ผมยกให้คนหนึ่งแล้วกัน
คุณก็เลยไม่อยาก
ยังยังยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
อยากให้แม่สบายก่อน
แม่เอาทำไมแม่จะจะไปแล้วเหรอ
อยากให้พ่อแม่ ยังยังไอสัตว์ยัง
<laughs>
เนี่ยคุณเป็นพิธีกรอย่างเงี้ย
แม่จะมา โดนผีเจ้าอาวาสหลอก
ผมโดนผีหลอกตอนบวชวันแรกเลยคือหนึ่งตอนนั้นเนี่ยโกนหัวเป็นนาคอยู่ผมเนี่ยได้มีโอกาสไปจำวัดเอ่อ
อื ม
ที่กุฏิของเจ้าวาดเก่าของหลวงปู่ปานนะครับผมชั้นสาม
อืม อ่า
กุฏินั้นจะมีลิฟต์ มีลิฟต์
กุฏิมีลิฟต์
อ่าที่มีลิฟต์เพราะว่าหลวงปู่ปานท่านป่วยพอออกจากลิฟต์ปุ๊บเป็นห้อง
อืมอืม
กุฏิท่านเลยก็เปิดประตูเข้าไป
คุณรู้สึกอะไรไหมตอนนั้น
ผมเริ่มแบบเอาแล้วแปลกๆแล้วแล้วมันมีม่านกั้นอ่ะคือห้องเป็นเนี้ยแต่มีม่านกั้นเนี่ยผมก็งงกั้นทำไมวะเป็นเตียงเก่าเตียงเก่าที่เจ้าอาวาส
อืม อ่า ที่
มรณะไปแล้วเขาให้ผมไปกราบไปกราบเอาดอกไม้ไปกราบเชื่อไหมพอผมกราบปุ๊บหลวงปู่ปานครับผมขอมานอนเอ่อขออย่ามาหลอกอะไรผมนะครับกลิ่นน้ำอบลอยขึ้นมาจมูกแล้ว
มรณะ อ่า คิดเองป่ะอันนี้คิดเองป่ะ
คิดแล้ว ผมคิดแล้ว
นี่ไม่ได้รายการคนอวดผีหรือนมอวดผี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เอานะ
ในใจผมคิดไอ้เหี้ยสาระแนป่ะวะนี่ผมกลางสาบานผมคิด
จริงวะ จริงวะ
ใช่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งลิฟต์แม่งเปิดเองไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยลิฟต์เปิดเองแล้ว
เอาแล้ว
<coughs> พี่นึกออกไม่มีคนเว้ย
ไม่มีคน เออ
แล้วผมขึ้นมาสองคนเว้ยไอ้เหี้ยแล้วใครอ่ะใครแม่งขึ้นมา
อืม อืม อืม
พอเสร็จปุ๊บ ลิฟต์ลิฟต์แม่งปิดปิดเสร็จ เปิดเองอีก
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เล่นเล่นเลย
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
ใคร ไอคนที่เป็นทิศที่มึงสึกอ่ะที่มานำผมแบบไหว้เว้ย
อืม อืม
มันบอกว่าอ๋อหลวงปู่ท่านมาเยี่ยม
เฉยเฉยพูดเฉยเฉย
คือแบบ
เขาไม่ได้
เฉยมากแต่กูล่ะ
แต่ก็ไม่เฉยนะ
คือกูจะใส่ผ้าเหลืองดีไหมวันรุ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพาไปนี่ดีกว่า
ไม่เอา
ร้านนวดกระโปรง
ไม่ ที่นี่มีร้านลูกกระปูด้วย
ดี
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องวัดอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปแวะไปกระปูทำไมอ่ะ
โตโตกับพี่โตกับ
แล้วเสร็จแล้วยังไงก็กลับบ้านนอน
กลับบ้านนอนครับ
ตอนบวช
ตอน
เจอไหม
หลังจากบวชใส่ผ้าเหลืองปุ๊บคุณเอ้ยคิดอีกแบบนึงเลยคิดอีกแบบ
หลัง ใส่ผ้าเหลืองปุ๊บ คิดอะไร
ไม่กลัวครับ
เราเป็นพระ
เป็นพระแล้ว
ยังไงผีเห็นผ้าเหลืองยังไงก็โกยแน่
จิตเรานิ่งครับผม
อืม
จิตเรานิ่งเรามีสมาธิตาเนี่ยมันเป็นกิเลส
อ๋อ
ถ้าเราเห็นผีปุ๊บ
อืม
คุณไปคิดเองผีไม่มีจริง
ถึงนะ
คุณหอย
แต่เมื่อกี้คุณตกใจทำไม
รายการ ให้มันสนุกผีมีรอยเท้าไหม อืม
อืม
คุณเคยเห็นผีมีรอยเท้าไหม
ไม่เคย
เนี่ยคุณคิดไปเองจิตคุณคิด
อืม
ทำให้ปัญญาคุณมึงถ่ายเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่
เดี๋ยวก็เจออะไรอีก
เขาไปเปลี่ยนซิ
เอาเขาไปเปลี่ยน
ไหนบอกผีไม่มีจริง
ตก
มึงบอกเองว่าผีไม่มีจริงไอ้นี่มันไปเปลี่ยนซิมการ์ดมึงก็ตกใจดู
คนระแวงไง อ๋อ มันเดินกล้องไวมึงไปอินเสิร์ตที่อะไรไอ้สัตว์
ไม่ได้
คุณมาพูดถึงรายการเราไม่ได้พาดพิงมานะ
อืม
คุณมาวิเคราะห์แบบไม่ได้ไม่ได้ไปด่ารายการเขาอะ
อืมดี
ไอ้ป๋องอะ
อืม
ถ้ามันไม่มีผีมันมีงานไหมไอ้ป๋องกพลน่ะ
เออ ป๋องกพลใช่ไหม
เออ
อืม
มันหลอกประชาชนเจอผีมั่ง
แล้วแม่งโคตรกลัวผี
เออ
ผมน่ะจะไปแกล้งคุณ
แต่ผมเคารพมันนะ
เฮ้ยผมเคารพเขาเหมือนกัน
เออแต่มันให้ผมเรียกไอ้ป๋อง
ไอ้ป๋องใช่ไหม
เวลาเจอไอ้ป๋องแล้วคนก็เข้าใจผิดคนก็ด่าว่าไอ้แจ็คแฟนฉันไม่มีสัมมาคารวะแต่ไอ้ป๋องให้ผมเรียกว่าไอ้ป๋อง
อ๋อ อื ม อ๋อ
อะไรประมาณนี้
วันหลังเรียกหอยก็ได้พี่ชอบนะ
มึงพูดยังไงไอ้หอย
เออ ทำไมถึงเลี้ยงหมาเพราะผู้หญิงเลี้ยงหมาหรือว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยเลี้ยงหมาเพราะว่าแฟนชอบ
อันนี้ขอพูดเลยนะ
เออ
ผู้หญิงไม่ได้ชอบหมาพันธุ์นี้นะ
เออ
น้อยคน
ผู้หญิงชอบหมาพันธุ์อะไร
ปอมมั่ง
อืม
โกลเด้นมั่ง
แล้วนี่หมาหมายี่ห้ออะไร
บูลด็อกสีดำ
แล้วทำไมอ่ะทำไมเอ่อคุณถึงเลี้ยงยี่ห้อนี้อ่ะกูเป็นคนรักหมาด้วย
พันนี้พันนี้น้องน้ำมานี่ลูก น้องน้ำนั่งซิด
โอ้โหใช้ภาษาอังกฤษด้วยอ่ะนี่คือหมาในฝันตอนเด็กๆซื้อมาตัวเท่าไหร่
เอ้ย ใช่ แสนสี่เนี่ย
แสนสี่เหรอ
แสนสี่
เฮ้ยหมา
ถ้าโตอ่ะถ้าโตพ่อพันธุ์
หมาเหี้ยอะไรเนี่ยแสนสี่
พ่อพันธุ์มันอ่ะพ่อพันธุ์มันหกแสนห้าไม่ใช่จริงพ่อ
พ่อมึงสิพ่อมึงสิ มันเหมือนแบบมันจะตายอ่ะ
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
ลองทำไปลูกไป
เออเออเออเดี๋ยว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 ไอ้นี่ก็นอนกับเราใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อขึ้นมา นอนครับแล้วก็ตื่นช่วงตีสองตีสามมาเก็บขี้พี่ก็ช่วยพี่ไง
เอาได้ ใคร เหรออ๋อได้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 ถือว่าผมมานอนแล้ว
ช่วยกันดิ ไอ้เหี้ยหมาขี้สัตว์
ได้บางที่
เฮ้ย
แล้วขายยังไงมันก็ขี้อยู่เงี้ย
อ่ะพี่ลองดู
ไหน
กระดาษชู่
โอ้โหมึงมึงเอาเลยอันนี้มึงลองดูดิมึงเทสเขาเก็บกันยังไงเขาเก็บกันยังไง
โอ้โห รู้ดิ
อ๋อ
เราจะไป
ไม่มันอุ่นไหมอุ่นไหม
โอ้ยเหี้ยนี่ขี้อุ่นสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยหมาแพงขี้ต่อหน้าเลยมึงแช่ขี้ไว้ในตู้เย็น
ครับ
มึงแช่ขี้ไว้ในช่องฟรี
ไม่เกี่ยวพี่
ไอ้แจ็คพ่อพ่อมึงตาย
และน้องคนนี้ก็ยังน่ารักกับผมเสมอ ขอบคุณมากนะครับแจ็คแฟนฉัน สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ พี่น้องชาวไทย อันนั้นของวูดดี้ขอโทษ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้ แล้วก็ปุ่มกระดิ่งกรุงกริ้งอันนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆฮาๆใหม่ๆของพวกเรานะคะ